เขาแก้ไม่เป็นอาจารย์ หมากหมากที่เขาแก้ไม่เป็นทานเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีๆ
อะไรอะไรอะไร
ทาน
ตะแคงเรือของเขาซะด้วย
กินให้หมดเลย แพ้ไม่มีหรอก
พี่พรตะแคงเรือ
แพ้ไม่มีหรอกอยู่
ดูนะ
เอ้ยเดินยังสีแดงอะเดินยัง
นะดิ นะ ก็เดินมาอยู่เขาเดินไปแล้วเขาไม่กลับตัวแค่เฉย
อ้าว
เออฉลาด
ฉลาดอยู่แล้วไม่ต้องบอก
ฉลาด
ฉลาดอยู่แล้วไม่ต้องบอก
หากินตับ
ไม่ต้อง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 
ลงมาทำไมไปทำไมตรงนั้นวะน่ะ
เดินไปหากินตับ
น่ะด้วนเลยพิการซ้ำซ้อนแล้วตรงนั้นน่ะ
เขาเขาไม่รู้อะไรหรอกคนนี้เขาไม่รู้อะไรหรอก เขาไม่ได้รู้อะไรหรอกคนนี้
ออกทีวีคนนี้เขาชอบ
เขาไม่ได้รู้อะไรหรอกคนนี้
อายโอ้ ตายเสียชื่อ
ออกทีวีอ่ะ
ไม่อายคนดูอ่ะ
วายไม่เป็นนี่หว่าวายวายวาย
เอาม้าขึ้นมากินอีกก็ม้าก็นั่นเลย
เอ้า
ดีนะเขาไม่แทงไอ้จุกนะ
ไม่แทงจุกไง
อ้าวไม่เอาเอออ้าว
ไม่เอาอะไร
สงสาร
ยังน่าสงสารที่หายเลย
สงสารน่าสงสาร
เอายังไงไม่เข้าใจงง
น่าสงสาร
เสมอเสมอแดง
แดง
เดี๋ยวโดนแทงฟรี
เอาแดกซะ
อ้าว
โคตรหมูเลย
เย้ย
โคตรหมูเลย
เราไม่หัวเราะ
เฮ้ย
เราไม่หัวเราะอยู่แล้วเชี่ย
เฮ้ยตายเฮ้ย
โดนลุกตายตายตาย
ไม่ไม่มี
ตายไป
ตายตายตาย
อะไรหรอกไม่มีอะไร
ตายไป
ไม่ได้มีอะไรเลย
ได้เบี้ยนอกเบี้ยในนี่ร้อยกี่บาทบอก
ให้เขากินฟรีเลย
เอาตาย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 อีกแล้วตายตาย
ไม่เท่ากันแต่เบี้ยเป็นถึงผมไม่แข่งได้อย่างนี้ก็ชนะ ก็ต้อง
เออเดินไปเดินมา
เราไม่ค่อยเจอ
จับเถอะกระดานนี้จบเร็วเร็ว
ไม่มีทาง
อะไรกินมา
มันไม่มีทางที่จบเร็ว
หวันเปล่า หวันเปล่า
มันไม่มีทางที่จบเร็ว
หวันไหม
มันไม่มีทางที่จบเร็ว
อะไร
มันไม่มีทางที่จะจบเร็วอ่ะ
ก็ให้ให้กินไปตัวหนึ่งสงสาร
ไม่ต้องมาสงสาร ไม่ต้องมาสงสาร
ให้กินไปตัวหนึ่งเลียเรือ เออกินไป
แล้วเรือวีโอ
มันไม่ต้องมาสงสาร
โอ้ตายแล้ว
มันต้องไม่ต้องมาสงสาร
อนาถนัก
หายไปนานนึกว่าจะดี
ผมก็ว่ายังไง
เนี่ยหายไปนานนึกว่าจะแข็งแกร่งล้มอย่างน็อก
เปิดอาจารย์
สงสาร
อ้าวอ้าวทำไมน็อกน็อกกันอย่างนี้เลยอ่ะ ทำไมน็อกกันอย่างนี้เลยอ่ะโอ้โหกระดานนี้ไม่ถึงห้านาทีไม่อยากจะเชื่อ
เอ้ ย โดนกินเรือฟรีไป
โอ้ยเออเล่นอย่างนี้ดีว่ะไม่เปลืองแบตเออเล่นอย่างเงี้ยดีไม่เปลืองแบต เออ